สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ในฝั่งชานชาลาที่ 7 นะฮะขณะนี้ ฮิตาชิ 4511 นะครับ ลงเทียบ เป็นรถจักรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยใช้ตะแกรงดั้งเดิมจากประเทศญี่ปุ่นเลยท้าย พ่วงแล้วนะครับทำขบวน 207 ปลายทางนครสวรรค์นะครับ 4511 เวลาออกนะครับ 14:10 น.
ดีเดินหน้ามา10 คัน
ริ้วรถ JR นะปชทป 1033
ไหนอ่ะ ท้าย ท้ายไว้ ของท้ายของท้าย มาเดินหน้ามา8 คัน8 คัน ของดีแล้วมา8 คัน
107 นะอันนี้บนทป238บนทป122มาครับบฟก.ป นี่นะรถไฟไทยทำนะครับคันนี้ คันนี้บฟกป1108นะครับ สับเปลี่ยนนะครับ GK 4043 ริ้วที่สับเปลี่ยนมาสักครู่นะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับริ้วนี้ ยาวๆเลยนะครับ นะครับ ชานชาลาที่2นะฮะ รถไฟไทยทำ รถต้นแบบนะครับ ทำไว้หลายคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะฮะ สวยงามมากเลยครับ ที่ชานชาลาที่2นะครับ สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ริ้วจอดอยู่ที่ชานชาลาที่3นะครับ ต่อพ่วงรวมกับ รถเสบียงปรับอากาศนะ รถขายอาหารปรับอากาศ368 จากชุมทางฉะเชิงเทรา ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วครับ4511 นะครับ 207 ปลายทางนครสวรรค์ ในเวลา 14:10 น.เตรียมออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เปิดหวีดแล้วนะครับ ปล่อยครับ ปล่อยออกจากต้นทางกรุงเทพ 14:10 น.ตามเวลาครับ ปิดท้ายด้วยบขส1058ครับ ท้ายดีครับ 207 ปลายทางนครสวรรค์ ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ 986 ถึงปลายทางแล้วครับ ลากริ้ว 986 มาครับ ตรงนี้ล้อกระทบรางเพราะมากจริงๆนะครับ เห็นนะปิดท้ายด้วยบพห1023ตัดภาพมานะนี่ที่ชานชาลาทางที่2ครับ นี่นะชานชาลาที่2ริ้ว จอดอยู่นะครับที่สับเปลี่ยนเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับเป็นบฟก.หมายเลข1108รถโบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศครับ มาเดินชมกันเล็กน้อยนะฮะ มองกลับไปฝั่งด้านนี้นะบฟก.1108เป็นรถ ปั่นไฟนะฮะ รถโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับ ส่วนต่อมานี่นะครับ เป็นรถไฟต้นแบบนะครับ รถไฟไทยทำนะฮะ จอดอยู่ที่ชานชาลาที่2สถานี กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ซึ่งก็ในขณะนี้นะฮะ มีการแยกออกจากกันนะครับกับ ริ้วนี้นะ จะเป็นริ้วของขบวนรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แยกกันแล้วนะฮะ นี่ก็ ท้ายของรถไฟไทยทำนะครับ จอดอยู่กับรถบฟก.จุดปนะฮะ รถไฟไทยทำ ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ท้ายงามๆนะฮะ ขณะนี้เวลา 14:55 น.นะฮะในชานชาลาทางที่ 5 ขับรถเข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาทางที่ 5 ขณะนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ 202 202 จากพิษณุโลก เข้าถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ฮิตาชิ 4509 สีฟ้าสวยงามมากเลยนี่นะครับ เข้าปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับ เข้าไปลงรับริ้วขบวน 202 นะครับ 15 นาฬิกานะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่234 234 จากสุรินทร์นะครับถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง สับเปลี่ยนนะฮะดึงริ้วขบวน 202 ออกมานะครับ เพื่อให้ฮิตาชิหมายเลข 4509 ได้เคลื่อนขบวนออกมานะฮะบทพ 4 นะฮะ แล้วก็บทป 1061 ครับ มาแล้วนะฮะมาแล้วครับฮิตาชิ 4509 รถจักรของขบวน 202 นะครับ เดินตัวเปล่าออกมานะฮะ เบี่ยงไปทางขวานะฮะตอนนี้ ไปคนละทางกับริ้ว ที่สับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะฮิตาชิ 4509 นะครับรถจักรคันเดิมของขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 202 202 จากพิษณุโลก ถึงปลายทางกรุงเทพนะฮะก็ปลดรถจักร มาลงเทียบในชานชาลาทาง ที่ 2 นะครับ สีสวยมากเลยนะฮิตาชิสีนี้ ไฟ LED อีกด้วยนะครับ วันนี้ถอยลงมาในทางที่ 2 นะครับทางเดียวกับ รถบฟก.ปและรถไฟไทยทำนะฮะ ต่อพ่วงดีแล้วนะครับ ฮิตาชิ 4509 และนี่นะครับ เร็วรถไฟไทยทำบวกกับรถปั่นไฟ ตอนนี้ขบวนรถจอดอยู่ในชานชาลาทางที่2นะครับ สวยงามมากเลยนี่ ฮิตาชิ 4509 นะครับ นี่นะฮะที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ 4509 ขบวนรถบฟกป 1108 และรถไฟไทยทำนะครับ รอปล่อยออกจาก กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ 4509
ให้สัญญาณปล่อยรถ ตาชี4509 การรถไฟไทยทำค่ะ
ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ไปส่งที่ ย่าน LD บางซื่อพหลโยธินนะฮะ
เอาไปส่งที่ย่าน LD รถไฟไทยทำคันแรกค่ะ เพราะมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกอย่าง
รถปั่นไฟนะครับ ต่อมารถไฟไทยทำนะฮะ
ซึ่งเป็นสีขาวฟันชมพู และลายสีแดง
โอ้สวยงามมากเลย
สวยงามมาก
ด้านหลังเมื่อกี้เห็นจากหลัง เป็นหอสัญญาณกรุงเทพหัวลำโพงนะสวยงามมากเลย ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เราจะไปส่งทดสอบอะไรต่างๆในเส้นทางขบวนรถไฟทางไกลนะฮะหลังจากวิ่งในระยะชานเมืองมาหลายครั้งหลายคราวนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับ ออกไปแล้วนะฮะ ออกไปแล้วครับผมขบวน รถไฟนะฮะไทยทำและรถปั่นไฟรอบอากาศนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับ สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ